กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อกับผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ด การกินไม่ทำไม่จ่อยนะครับ มาในช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ มื้อนี้ก็มารีวิวนะครับ การสีข้าวน่าน 59 เบอร์ 17 นะครับ ที่ลูกค้าซื้อพันธุ์ข้าวจากผมไปนะครับ เป็นของตราซิตโต้นะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ 17 นะครับ อันนี้คือเม็ดข้าวเหนียวนะครับ ลูกค้าว่าข้าวอิหยังมาหอมแท้นะครับ เลยเอามาลองสีเบิ่งนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าข้าวสารสิออกมาจังไดนะครับ มาเบิ่งเม็ดข้าวสารนะครับ น่าน 59 เบอร์ 17 นะครับ ว่าเม็ดงามบ่นะครับ นี่ครับ อันนี้คือข้าวสารนะครับ น่าน 59 เบอร์ 17 นะครับ ตราซิตโต้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากได้พันธุ์ข้าวนะครับ ก็รอก่อนนะครับ เบิ่งนะครับ ข้าวมาสีนะครับ มื้อละ 100 กว่ากระสอบนะครับ นี่ครับ เต็มไปเบิดนะครับ ลางเทื่อกะเฮ็ดนาปัง ตอนนี้กำลังสูบน้ำเฮ็ดนาปังนะครับ ยังบ่ได้มีเวลานะครับ จังใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่ทักเข้ามาหรือว่าโทรมานะครับ ที่บ่ได้รับสายนะครับ นี่ครับ เบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 1 พฤศจิ เอ้ย วันที่ 1 ธันวานะครับ วันหวยออกหวยแหลกนะครับ ก็มาเบิ่งนะครับ นี่ครับ เม็ดข้าวนะครับ น่าน 59 นะครับ น่าน 59 นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ 17 นะครับพี่น้อง นะครับ นะครับ เบอร์ 17 นะครับ อันนี้ตราซิตโต้นะครับ ลูกค้านะครับ ซื้อตราซิตโต้จากผมไปนะครับ เลยลองมาสีนะครับ เอานะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ขาวสะอาดนะครับ เม็ดเต็มดีขนาดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือตราซิตโต้นะครับ จังใดพ่อแม่พี่น้องที่สนใจพันธุ์ข้าวก็รอก่อนนะครับ ตอนนี้ลูกก็ยังบ่ทันได้มีเวลานะครับ ยุ่งงานหลายครับ ผู้ใดที่โทรมาลูกบ่ได้รับสายก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ด้วยครับ แล้วก็ผู้ใดทักไลน์มานะครับ ลูกบ่ได้ตอบแชทตอบไลน์ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ด้วยครับ เพราะว่านี่ละ ซ้ำเห็นนะครับ ตอนนี้ลูกกำลังวุ่นอยู่นะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ นะครับ จากช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สีข้าวต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ